MacBook Pro นะครับ ตัวนี้ปี 2018 13 นิ้ว ตัวนี้เครื่องโดนน้ำ เปิดไม่ติด ขอบคุณลูกค้าจาก Fortune นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเสียในส่วนไหน ลายไหนที่มีปัญหา นี่โดนหมดเลยชุดนี้ ชุดนี้ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาสรุปงานกัน โอเคนะครับ ก่อนหน้าที่เราจะมาแก้ไขในส่วนของวงจร แก้ไขในส่วนของอุปกรณ์ที่โดนน้ำเนี่ย ตอนที่เราใช้ตัว USB tester เนี่ย ไฟมันจะขึ้นแค่ 5 โวลต์นะครับ ไม่ขึ้น 20 เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูเบื้องต้น ลายที่มีปัญหา หลักๆก็จะเป็น PP bus แล้วก็จะเป็นลายไฟ PP 1V8 SSD 0 นะครับที่เสียนะครับที่ช็อตที่เราเจอ นี่แล้วก็ 0.9 SSD นี่ เป็นในส่วนของปลายที่เมนบอร์ดเนี่ย ชุดเนี้ยนะครับชุดเนี้ยโดนหมดเลย ก็คือจะเป็นตัว test point ที่เป็นจุดสีเหลืองๆเนี่ย เห็นไหมฮะตัวนี้ จะเป็น PP 0V9 SSD 0 เนี่ย จะเป็นชุดเนี้ยทั้งหมด ที่ช็อต แล้วมันช็อตเข้าฮาร์ดดิสก์ ช็อตเข้าชุดคำสั่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาใช้มิเตอร์วัดเนี่ยจะตก ground เลยไม่มีค่าใดๆค่าคืออะไรเดี๋ยวมาให้อธิบายให้ดูแล้วก็ลายนี้ครับ PP 1 V8 SSD 0 ตัวนี้ก็ช็อต 3 ลาย แล้วก็จะเป็น ลายที่ต่อเนื่องกับตัว PPV3 นะครับชุด LDO 0 เนี่ยชุด LDO ตัวเนี้ย ช็อต ตก ground เลย เนื่องจากพวกคราบออกไซด์ต่างๆเนี่ยมันมาเกาะอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้เราแก้ไขหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่ตัว PP 3V3 กันนะครับเดี๋ยวผมจะวัดค่าให้ดู ค่าอยู่ตรงนี้ ลายก็จะเป็นลายชุดนี้นะครับที่ช็อต เดี๋ยวเราวัดค่าให้ดู เนี่ยมีค่าละ 0.4 ก่อนหน้านี้ลายนี้จะตก ground เลยตก ground จะเป็นเสียงแบบนี้เลย เนี่ย เสียงแบบนี้เลยเหมือนเราเอา ดำแดง ทิ่ม ground เลย แต่อันเนี้ย ค่ามาละ 0.4 0.49 นะครับ แล้วก็จะมีอีก2ลาย นะฮะ2ลาย ที่เป็นลาย SSD นี่ ก็ จะเป็น ชุดนี้ กับลายนี้ เดี๋ยวผมลองวัดค่าดู เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยตกราวหมดเลย ฮะมีค่าละ 0.25 กับตรงนี้ นะครับ 0.33 จบเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขในส่วนของลายวงจรชุดที่มันช็อต อันนี้เรามาสรุปงานให้ฟัง ก็ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะครับ จากFortune ตัว MacBook Pro ปี 2018 อ่ะเดี๋ยวเรามาจับกระแสกันดู เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยจะขึ้น 5 โวลต์ไม่มีไฟ 20 มาเลี้ยง เพราะว่าชุดคำสั่งไม่พร้อม เนี่ยจะขึ้น 5 โวลต์อย่างเงี้ยตลอด 5 โวลต์อย่างเงี้ยตลอด ไม่สลับเป็น 20 อ่ะ โทษที ต้องวางนิ่งๆ เพราะว่าเราไม่ได้ยึดค่ากันนี่ เนี่ยจะขึ้น 5 โวลต์เงี้ยตลอด เพราะชุดไฟไม่พร้อม อันนี้ก็สลับมาเป็น 20 โวลต์ อันนี้ก็เครื่องก็ทำงานแล้วนะครับ 19 โวลต์ เข้า 0.4 แอมป์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบเครื่อง ส่วนเรื่องของ CPU นะครับ เราเช็ดทำความสะอาดเปลี่ยนซิลิโคนให้ใหม่ ซิลิโคนพวกนี้เราก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ของเดิมมันจะ แห้งนะฮะ แห้งแล้วก็แข็งหมดประมาณนี้ เดี๋ยวเราเทสก่อนแล้วกัน พวกอุปกรณ์พวกน็อตพวกอะไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บภายหลัง ตรงนี้ก็สำคัญนะ เวลาถอด อันนี้เป็น ชุด สวิตช์ สแกนลายนิ้วมือนะฮะ ถ้าขาดก็เรียบร้อยเลยเปลี่ยนไม่ได้ด้วย ถ้าจะเอาให้เหมือนเดิมต้องเอาไปต่อ ซ่อมตัวเดิมเท่านั้น คล้ายๆกับพวก iPhone รุ่นเก่าๆ ที่มี สแกนลายนิ้วมืออะไรเงี้ย เวลาเราเสียหรือเวลาอะไรเงี้ยเราเปลี่ยนแล้วมันจะสแกนไม่ได้ ยกเว้นเราจะซ่อมตัวเก่า เพราะว่า1บอร์ดเนี่ยกับ1ตัว Face ID เนี่ย กับสแกนลายนิ้วมือเนี่ยจะมาด้วยกัน ยกเว้นเราไปซื้อที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ก็จะเป็นตัว IC ที่ blank มาเวลาเรา restore เข้าไปเนี่ยก็เขียนค่าได้ แต่ MacBook ไม่ค่อยสำคัญเหมือนกับตัว iPhone สักเท่าไหร่นะฮะ ติดเรียบร้อยรูป Apple มาแล้ว เป็นอันจบเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว MacBook Pro 13 นิ้ว 2018 โมเดล A1989 เมนบอร์ดช็อตโดนน้ำเปิดไม่ติด โอเค แล้วเดี๋ยวรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบกันอีกทีหนึ่ง ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหา macbook เสีย macbook โดนน้ำเปิดไม่ติด ติดต่อเราได้ BBmac Service นะครับ ก็ ฝากร้านไว้ คลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ